พรุ่งนี้ดูคิวอยู่นะคะ อาจจะไป เพราะว่าถ่ายละคร เมื่อวานก็ถ่ายละครนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเลย แล้วบางทีพี่เบสก็คิวไม่ว่างด้วย เทรนเนอร์ดิฉันคิวฮอตเกิน ขอบคุณคุณกฤษเทพค่ะ ส่งหัวใจมาให้ เมื่อไหร่มีละคร เป็นคำถามที่ต้องมีทุกไลฟ์นะ <laughs> เมื่อไหร่มีละครปีหน้าเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ยังถ่ายทำอยู่นะคะ ละครยาวมาก 28 ตอน ทำให้ต้องถ่ายประมาณ 8 เดือนนะคะ <coughs> ใช้ระวังโค้ชเบสว่าเอานะครับ พี่เบสแบบว่าจนไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะแบบเหนื่อยตามแล้ว ทุกครั้งที่เขาทักมาหาคือเขาจะส่งรูปอาหารที่เขากินมาให้เราดู ถ้าเรารู้สึกว่ากินให้ดีนะครับ เขาจะส่งแบบอกไก่บ้าง อาหารคลีนบ้าง แต่เราก็ไม่รู้สึกอะไร ก็ยังคงกินพิซซ่าอยู่ อุ๊ย แรงมาก เห็นไหม จะผอมลงได้ยังไงกินแบบนี้ <laughs> มีวิธีดูแลหุ่นยังไงบ้างเหรอคะ วิธีดูแลหุ่นเหรอคะ ก็ จริงๆ โอ้ยขอบคุณค่ะหัวใจมาอีกแล้ว ออกกำลังกายบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ออกแบบหนักขนาดนั้นน่ะ ด้วยความที่ตัวเดียเองอ่ะเป็นคนที่เผาผลาญดีมากๆนะคะ จากการที่เคยไปวัดมาเนาะหมายถึงว่าไปชั่งไปวัดแบบปริมาณตรงนั้นนะคะ ไม่ได้ไปวัดแบบเทมโปนะ แล้วก็เหมือนกินไม่ได้แย่มากด้วยอะค่ะ เดียเป็นคนไม่ชอบกินของที่มันๆหมูสามชั้นไม่ชอบเลย รู้สึกว่ามันมันแล้วมันแบบมันเคี้ยวยากอ่ะ แล้วก็ไม่กินเผ็ดอันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ยังคงกินของทอดของขนมหวานอะไรเงี้ยชอบ แต่ว่าเดียข้อเสียคือเดียไม่กินเผ็ดใช่ไหม พออาหารที่มันเผ็ดปุ๊บอะต่อมความอยากของเดียจะไม่อยากกินเลย ก็จะแบบกินน้อยลงทันที แล้วก็จะอิ่มด้วยนะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยไม่อิ่มแล้วอยากหาอย่างอื่นกิน คือเป็นคนไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ ไม่มี passion ในการกินเยอะ ถ้าไม่ใช่ของที่ตัวเองชอบ นั่นแหละค่ะ คือกินน้อยแหละ เอาง่ายๆจบเลย กินน้อยออกกำลังกายด้วยนะคะ แต่วันที่กินเยอะก็มี กินแบบไม่ได้สนอะไรทั้งสิ้นก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คือ balance แหละค่ะทุกคน เราก็ต้องมีวันที่เรากินเยอะบ้างน้อยบ้างนะคะ รีวิว skincare ได้ไหมคะ ก็ได้นะ แต่จะโดนแบนไหมอะ skincare ที่ใช้ใช่ไหม จริงๆเนี่ยก็จะมีเซรั่มแหละที่ใช้ จริงๆใช้เหมือนทั่วไปเซรั่ม โลชั่นน้ำตบ แล้วก็มอยเจอไรเซอร์นะคะ ก็คือแค่3ตัวนี้ที่ใช้ โอ๊ย เสียง <coughs> จริงๆก็หายป่วยแล้วนะ แต่ก็แบบยังไม่ 100% นะคะ ถ้าสกินแคร์ที่ใช้คือใช้ของ Clé de Peau Beauté นะคะ ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปตามเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น Clé de Peau Beauté ค่ะ Le Serum คือใช้ทุกวันเช้าเย็น ทุกคนจะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันแบบดีขึ้นจริงๆนะ มีคนถามเดีย อ๋อ คุณแม็กบอกว่าไว้เจอที่ยิมจะเข้าไปทักทายนะครับ ได้เลยค่ะ ไปแฟนมิตน้องลิซ่าไหมคะ อุ๊ย ไม่บอก รอชม <laughs> ไม่แต่งหน้ายังสวยเลย ก็จริงๆมันก็มีฟิลเตอร์ด้วยนะคะ นิดนึง ก็มีกระนะคะ คุณเวนิสส่งหัวใจมาให้ อุ้ยตายแล้ว เจ้าของร้านหมูกระทะชื่อดัง ย่านบรรทัดทองนะคะ ทุกคนร้านนี้ก็จริงๆเดียก็มีหุ้นด้วยนะคะ ใครที่เป็นคนที่ชอบกินหมูกระทะต้องไปลอง เพราะว่าเราคัดสรรวัตถุดิบที่แบบพรีเมียมมากๆ หมูก็คือนุ่มเลยนะคะ โซจูหมูทะนะคะ ร้านหมูกระทะย่านบรรทัดทอง ถ้ากินหมูกระทะเสร็จแล้วปุ๊บอยากนั่งฟังเพลงชิลๆต่อนะคะ เราก็ยังมีชั้นบนที่สามารถให้ทุกคนไปนั่งชิลต่อได้ วันนี้วันอะไรวันศุกร์มาได้เลย ร้านเราอยู่ใน indoor นะคะ ฝนตกก็ยังกินได้ เจ้าของร้านเวนิสส่งไอติมและดอกกุหลาบทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในชีวิตตอนนี้มาให้ดิฉันแล้วนะคะ เป็นค่าจ้างการโปรโมทร้านนะคะ ไม่ทุกคนแต่ว่าจริงๆเมื่อก่อนเดียไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบกินหมูกระทะขนาดนั้นน่ะ แต่ตั้งแต่มาทำหมูกระทะเองอะคือเราก็จะเลือกในสิ่งที่เราชอบมาทำไง แล้วคนไม่กินหมูมาได้ไหมมาได้ เรามีเนื้อกุ้งไก่ทุกอย่าง กุ้งแซ่บซีฟู้ดคือเด็ดที่สุด บรรทัดทองนะคะ ไปได้เผื่อเจอกันนะคะ จริงๆก็ไปบ่อยอยู่นะ วันนี้มีภารกิจโดดน้ำไหมคุณนอน พักก่อนนะ โดดน้ำวันนี้ฝนตกด้วย ถ้าใครที่มาทันดูไลฟ์ครั้งที่แล้วก็จะเห็นว่าเดียไปกระโดดน้ำในสระว่ายน้ำหมู่บ้านตัวเองนะคะ เพราะเป็น mission ที่ได้พูดเอาไว้กับแฟนๆที่ไลฟ์นะคะว่า ถ้ามีคนส่งโลมาให้จะไปกระโดดน้ำแล้วก็มีคนส่งมาจริงๆ แรงปะ วันนี้จะได้สติกเกอร์อะไร จะมี universe ไหม ต้องทำอะไรก่อน <laughs> ผมดูตั้งแต่เล่นช่อง3 สามีตีตรา โห คุณคือคนที่มาก่อนการเลยค่ะ เพราะว่านั่นเป็นเรื่องแรกของเดียเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องอายุใกล้กันแล้วนะคะ <laughs> มัน10 ปีแล้วนะเรื่องนั้นน่ะ คุณ CL สวัสดีค่ะ เฮ้ย คุณ CL ชื่อคุณมากเลยอ่ะ คุณ CL นี้เหมือนน่าจะมาดูหลายครั้งแล้วปะ ไม่ใช่ครั้งแรก น่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่เบสลง story กินโดนัทนะ เขาออกเยอะไง คนที่กินของ อ้วนเยอะก็ต้องออกกำลังกายเยอะค่ะเราก็ต้องไป cardio ออกค่ะทุกคน น่ารักจังคุณนินขอบคุณค่ะคุณทะเล คุณทะเลขอบคุณค่ะคุณทะเลมาแล้ว คุณทะเลเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่วันนั้นที่ไลฟ์ไปกระโดดน้ำก็ยังไม่ได้ไลฟ์เลยจนถึงวันนี้ เพราะว่า2 วันก่อนถ่ายละครนะคะ กินพิซซ่าอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะคุณ NS น้องรูปแมวเหมียวบอกว่าพี่สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณทะเล คุณทะเลส่งถั่วมาให้อ่ะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ คุณทะเลขอบคุณค่ะ อ่านไม่ทันอ่ะ <coughs> ไปเที่ยวทะเลบ่อยไหมครับ ก็ ไม่บ่อยนะคะ แต่ปีนี้ก็จริงๆก็เหมือนประมาณ3ทะเลแล้วนะ <laughs> ถือว่าบ่อยไหม มันมีไปทำงานด้วยนะคะ <laughs> เจอน้องเดียทีไรทานข้าวทุกที ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเวลาที่เรารู้สึกว่า เราว่างที่จะแบบคุยกับใครเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามาไลฟ์ดีกว่า แล้วก็ อยากไลฟ์บ่อยๆด้วยแหละค่ะ พยายามจะไลฟ์ให้บ่อยขึ้น เพราะว่าก็มีคนถามกันเยอะว่าแบบทำไมไม่ไลฟ์เลยนู่นนี่นั่น ก็เลยคิดว่าแต่จะพยายามลองไลฟ์ดู ตัวจริงตัวเล็กมากครับ ขอบคุณค่ะ เราเจอกันที่ไหนคะ กระถิน กระถิน เรื่องนี้ก็ เกือบ10 ปีนะ กระถินคือเลือดรักทรนงค่ะ ถ่ายละครกี่วันคะ คุณครับ มันแล้วแต่อาทิตย์ค่ะ ปกติก็จะถ่าย อาทิตย์หนึ่ง3 วันใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นคิวจันทร์อังคารพุธ แล้วก็ อาทิตย์นี้มีถ่ายวัน อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ อุ๊ย ลียา เฮ้ย ลียาไลฟ์คู่กันไหม ไลฟ์คู่ไหม ไลฟ์หน่อยเร็วริยาไลฟ์คู่กันหน่อย แล้วเดี๋ยวเชิญมาได้ปะ เอ้ยริยาพี่นิดบอกอยากเห็นริยา ริยาเนี่ยตอนนี้นะดังมาก เวลาไลฟ์ทีหนึ่งนะคนดูเป็นหมื่นนะครับ ตายแล้วริยา คนอยากเห็นแล้วเนี่ยมาเร็ว อยู่ไหนอะอยู่บ้านเปล่า คิดถึงพี่เดียวขอบคุณค่ะ คิดถึงเหมือนกันเราดูละครนะ พี่ว่าบอกว่าต้องส่งอะไรถึงจะโดดน้ำอีกพักก่อน เอา universe มา <laughs> แต่ไม่โดด <laughs> อุ๊ย ขอบคุณค่ะมีคนให้สร้อยคอ น้ำจะใส่เดียวปะ ไม่ใส่ คุณพรขอบคุณค่ะ ไม่ยากอยู่หน่อยอ่ะ คิดถึงพี่ดังกับกฐินโอ้โหคิดถึงกันค่ะ ขอบคุณค่ะคุณวิเวียนน่ารักอ่ะ นี่ก็ชอบละครเรื่องนั้นมาก เป็นเรื่องที่แบบสนุกอะ แล้วก็ได้แบบท้าทายมากๆเลย คุณครูกับคุณคาวบอยขอบคุณค่ะส่งกุหลาบมาให้ ติดตามแต่เล่นเป็นพี่สาวณเดชน์เล่นคู่เอ๊ะคุณคะดิฉันเป็นน้องสาวณเดชน์นะคะฉันไม่ได้เป็นพี่สาวตายแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองแก่ เป็นน้องสาวณเดชน์ <coughs> ตามรักคืนใจเรื่องนั้นเล่นคู่กับพี่อู๋ธนากรนะคะ ผมดูอีกรอบก็คิดถึงบทนั้นนะ ดียาไลฟ์หรือยังอะ วันนี้อย่าท้าทายระบบนะ วันนี้พี่หวานไม่ได้มาดูไลฟ์ฉันจ้าคนที่ให้ปาวาน เขาจะไม่มีทางให้ปาวานฉันอีกแน่นอน น้องเดียนน่ารักสดใสขึ้นทุกวันขอบคุณค่ะ แก้มที่ชอบธัญญาหนิงไงอุ๊ยน่ารักอ่ะเป็น FC พี่ธัญญาหนิงเหรอคะอันนี้อ่านชื่อเขานะ อยากเห็นพี่เดียอยากลองเล่นบทร้ายๆไหม ก็อยากลองเล่นอยู่นะคะแต่ไม่อยากเป็นร้ายแบบแบดๆอ่ะมันดูแบบไร้สาระไปอยากร้ายที่แบบดูฉลาดอ่ะดูแบบเอ้ยมีการวางแผนดูมีชั้นเชิงแบบตัวร้ายในเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ยคุณครูกกระอะไรอะคะเดี๋ยวนะอ่านไม่ทันนะคะ คนให้ของขวัญเยอะเลยอะขอบคุณนะคะ คุณครูกระต่าย ส่งสร้อยคอมิตรภาพมาให้ สวยไม่สั่งครับ <laughs> ประโยคนี้ไม่ค่อยได้ยินมานานมากแล้วนะคะ สวยไม่สั่ง <laughs> คิดถึงนารามไหมคะ คิดถึง พี่อู๋เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าทุกคนแบบเวลาคนถามนะว่าเดียประทับใจ ใครที่เล่นละครด้วยกันอะ คือหน้าพี่อู๋จะลอยขึ้นมาเป็นคนแรกเลยอะเพราะเขาคือแบบ น่ารักจริงๆอะเขาเป็นคนที่อบอุ่นมากๆ ทั้งในละครแล้วก็ในชีวิตจริงเลยค่ะ เดียรู้สึกแบบ รู้สึกเขาเรียกว่าไงอะ ดีใจอะที่ได้ร่วมงานกับเขาจากตอนแรกที่เราเกรงมาก เพราะว่าเขาอายุมากกว่าเดียแบบ20 ปีใช่ปะแล้วก็ต้องเล่นคู่กันอะคือมันก็รู้สึกว่าแบบ